วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกอย่างนิวซีแลนด์เนี่ยค่ะ เพราะว่าตัวอลิสเองนะคะก็อยู่ที่นิวซีแลนด์ด้วย และวันนี้ก็จะมาพูด สี่ สิ่งที่คนไม่รู้เกี่ยวกับนิวซีแลนด์นั่นเองค่ะ ภาษาที่ประเทศนิวซีแลนด์ใช้นะคะ นั่นก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาเมารีหรือว่าภาษาพื้นเมืองของเขานั่นเองค่ะ แล้วก็ภาษามือค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ได้รู้ว่าคนนิวซีแลนด์เนี่ยเขาทักทายกันเป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งรู้จักกัน หรือว่าถึงแม้ว่าจะไม่รู้จักกันเลยนะคะ เขาคือ say hello ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ บางทีนะคะก็มีการเข้ามาจับมือแล้วก็เข้ามากอดแล้วด้วยนะคะ เป็นการทักทาย ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เรื่องนี้คนไม่รู้สุดๆเลยนะคะ เกี่ยวกับอากาศที่นิวซีแลนด์นั่นเอง วันหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ฤดูนะคะ หน้าร้อน หน้าฝน หน้าหนาว ลมแรงมาหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนเราอยู่นิวซีแลนด์นะคะ คือพกร่มตลอดเวลาเพราะไม่รู้ว่าจะฝนตกเมื่อไหร่ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ คนนิวซีแลนด์แท้ๆเขาไม่ค่อยใส่รองเท้าเดินกันค่ะ เขาชอบเดินเท้าเปล่า นั่นเป็นเพราะว่า traditional นี้นะคะ มาจากชนเผ่าพื้นเมือง หรือว่าเผ่าเมารีนั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ